สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับ น้องนกยูงนะครับ วันนี้น้องนกยูงปิดเทอมเพิ่งไปรับมาจากสารคามนะครับ หลังจากที่เมื่อวานก่อนเราไปเล่นที่ไหนนะ
ที่สวนสัตว์
เออที่สวนสัตว์ไปเล่นน้ำมา และวันนี้เราก็จะไป ไปไหนคะ
ปราสาทหิน
อ่าพูดดังๆเลยลูก
ปราสาทหิน
ไปปราสาทหินพิมายนะคะ วันนี้ เลยมาถ่ายคลิปไว้ โอเคเรากำลังเดินทางอยู่ ไปกันเลย บาย
ว้า
ตอนนี้กว่าเราจะถึงพิมายก็ นกยูงก็กินนมนอน
ว่า
<laughs> เขาเรียกว่าเด็กเอ๋อใช่ไหม
กินน้ำ
กิ้วกิ้ว อันนี้ประตูทางเข้านะครับประตูทางเข้าปราสาทมันจะตรงกับตัวปราสาทพอดีเลย มาไปเจอกันจ้า ตอนนี้เราก็มาถึง
ปราสาทพิมาย
ปราสาทหินพิมายแล้วนะครับ และตอนนี้เราก็กำลังจะลงไปนะครับ แต่ก่อนจะลงเราจะต้อง
ใช่ไหม
เตรียมแมสไปด้วยใช่ไหมคะนกยูง
ใช่
โอเค นกยูงพร้อมยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วลงรถเลย ไปกันเลย ตอนนี้เรามาซื้อตั๋วกันก่อน เด็กเข้าฟรีใช่ไหมคะนกยูง
เดี๋ยวเข้า
ไปกันเลย ไปกันเลยค่ะ เอ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปในปราสาทหินพิมายนะครับ
อุ้ยโอ้ไปตก ตอนนี้เราก็มาถึงปราสาทหินพิมายแล้ว
ถึงตั้งหลายรอบแล้วแหละ
ใช่ถึงตั้งหลายรอบแต่อันนี้มันมันเป็นชั้นบนไง ชั้นบน
อันนี้เขาเรียกชั้นในค่ะ
ชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นในนี่คือเชื่อชั้นในนี่มีหลุมด้วย
หนูมากว่า หนูน้อยก็ ไปดูตรงนู้นก่อนไหม ดูตรงนู้นก่อนหน่อย
ตรงไหน นี่รูปปั้น
นี่
รูปปั้นหินโบราณ
ไม่เหลือ อุ้ยพ่อดูดิลูกแก้ว
อืมลูกแก้วด้วย
เอาให้ตังค์เขาดิเขาขอตังค์
ไม่ใช่เขาหรอกพระพุทธรูป พระพุทธรูป
เอาพุทธรูปขอตังค์คนให้ คนก็เลยให้ตังค์ บรรยากาศสวยมาก ใช่ ลงไป
หืม
ลงไป เขาบอกว่าระวังหิน
ร้อน
ร้อนมากแต่ว่า
ใช่
พอพอไปอยู่ข้างในร้อนพอออกมาเย็น
ร้อนมากแต่ต้องตามใจนกยูงต้องพามา ร้อนอยากกินน้ำแล้วตอนนี้
เยี่ยมเลยไหม
เรามีพกน้ำมาด้วยนะ ไปเราจะไปทางไหนต่อเดินนำเลยไกด์น้อย
ไกลบ้าอะไร
ให้ไกด์น้อยเดินนำเลย
กระจก กลัวกล้องตกอ่ะ
ตอนนี้เราจะไปไหนคะนกยูง
ตอนนี้เราก็ไปไหนก็ได้
ไปไหนกันแล้วตอนนี้เราจะเข้าไปไหนล่ะ
ก็เข้าไปในปราสาทหินพิมายไง
อ่าฮะ
โอ้โหกล้องจน สีผิวเปลี่ยนเลย โอเคไปหาที่ร่มกัน
สุดแล้ว
สุกแล้วจ้าเฮ้ยยังไม่สุก วันนี้เราก็ออกมาจากปราสาทพิมายแล้ว
อืม
แล้วก็มาเจอร่มต้นไม้
ใช่ ออกมาด้านนอกใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเราร้อนมาก เราจะเดินกลับทางนี้
เจอกลับ
ตอนนี้แล้วก็ มานั่งพัก พักเหนื่อยเพราะว่าเราร้อนมากเลยใช่ไหม อ้าวทำไมนกยูงมีน้ำกินนะ พ่อไม่เห็นมีน้ำกินเลย ร้อนมากเลยครับ ตอนนี้ นี่เด็ก <laughs> วันนี้มาเที่ยวสนุกไหมคะ ไหนขอบคุณพ่อยังพ่อพามาเที่ยว ขอบคุณต้องทำไงด้วย ต้องทำไงด้วยนะ